ค รับ
Monetary system ของโลกมันจะเปลี่ยนทุก
อืม
50 ปี ซึ่งเปลี่ยนล่าสุดคือ 1971 ถูกไหมครับ แปลว่าตอนนี้มัน
อือฮึ
49 ปีแล้ว ภายในปีหน้าน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่โตมาก
อืม <laughs>
ทางด้านวงการการเงินนะครับ แล้วมันไม่ต้องรอถึงปีหน้าครับเพราะว่าปลายปีนี้ Libra ก็จะออกมาแล้ว Chinese Yuan ก็ test แล้ว 4 มณฑลหลักตอนนี้ พอโควิดมามันอาจจะยิ่งเร่งก็ได้ครับ ยิ่งเร่งเทรนด์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยให้ยิ่งเร็วขึ้นอีก
อืม
ถ้าสมมติเราใช้ digital currency เนี่ยมันก็อาจจะทำให้รัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยซ้ำไป นะครับรัฐบาลคงจะเข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ย
อืม
เหตุผลที่ทำไมเศรษฐกิจมัน ไม่สามารถกระตุ้นได้พิมพ์เงินออกมาเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ใช่แค่เงินที่คนเข้าใจผิดคือมันไม่ใช่แค่เงินต้องออกมาเยอะอย่างเดียวนะครับ
อือฮึ
แต่เงินมันต้องออกมาเร็ว แล้วก็ต้องถูกจุดด้วย เพราะอะไรเพราะว่า
อืม
crisis ปัจจุบันมันต่างกับ crisis ตอนปี 2008 หรือปี 1929 The Great Depression
อือฮึ
ตอนปี 2008 เนี่ย ตอนนั้นแบงก์ take risk มากเกินไป Lehman Brothers นะครับ แล้ว Lehman Brothers ก็ปิดไป คนที่ทำงานอยู่ในแบงก์นั้นก็ไม่สามารถกลับไปทำงานที่แบงก์นั้นได้ แล้วตอนนั้น
อืม
สิ่งที่รัฐบาลทำคือเขาปริ้นเงินมาก็จริง ใช่ไหมครับ แต่ตอนนั้นเขาแค่ยกหูโทรศัพท์เรียก CEO 25 คนมาอยู่ในห้องเดียวกัน เขียนเช็ค 25 ใบ
อืม
อุ้มแบงก์
อืม
ตอนนั้นมันง่าย มันไม่ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เพราะเขาอุ้มแค่
ครับ
25 แบงก์ ที่เป็นต้นเหตุของ structural economic problem ในตอนปี 2008 แต่ปัจจุบันมันเกิดเพราะว่าโรคโควิด นะครับ เรายังหาวัคซีนไม่เจอเลย แปลว่าอะไร แปลว่าคนยังไม่สามารถกล้าที่จะออกไปใช้ชีวิตเหมือนปกติ
อืม
กระตุ้นเศรษฐกิจแบบ organically ได้ นะครับแปลว่ามันมี
อืม
deadweight loss อยู่ นะครับ คนยังไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจเองได้ รัฐบาลก็ต้องเข้ามากระตุ้น ถูกไหมครับ แต่ถึงแม้ว่าตอนนี้คนจะเริ่มออกไปมากขึ้นอาทิตย์ที่ผ่านๆมาเนี่ยคนเริ่มกลับไปร้านอาหารเริ่มกลับไปเปิด แต่สังเกตไหมครับแม้แต่ร้านอาหารเองเนี่ยยังต้องนั่งแยกกันเลย ทีละโต๊ะถึงแม้ว่ามาครอบครัวเดียวกันต้องนั่งแยกคนละโต๊ะเลย
อืม
มันคือไม่ได้ใช้ resource เนี่ยเต็ม capacity
อืม
under resource พวกนี้มัน translate เป็น deadweight loss ใน GDP หมดเลย นะครับ เพราะว่าร้านอาหารไม่สามารถแทนที่จะรับได้10โต๊ะเขากลับรับได้แค่โต๊ะเดียวแล้ว เพราะว่ามันต้องนั่งแยกกัน คนเนี่ยไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจ organically ได้ พอมาฝั่งของ SME พอรัฐบาลต้องอุ้ม ครั้งนี้เนี่ยรัฐบาลไม่ใช่อุ้มแบงค์นะครับ มันอุ้ม SME ซึ่งเป็น 90% ของ economy ของเรา
ครับ
แล้วก็อุ้มคนที่ตกงานเนี่ยครับ7ล้านคนไปใน 6 อาทิตย์ที่ผ่านมาในเมืองไทย หรือ 30 ล้านคนใน 6 อาทิตย์ที่ผ่านมาในอเมริกา ซึ่งรัฐบาลต้องอุ้ม ไม่ใช่อุ้มแบงค์แล้วคราวนี้ แต่มันจะเรียก SME 90% มาอยู่ในห้องเดียวกันเหมือนปี 2008 ยังไงอะครับ หรือคน ทั้งประเทศมาอยู่ในห้องเดียวกัน แล้วยื่นเช็ค 20 25 ใบมันไม่ใช่ครับ
อืม
อันนี้มันต้องเป็นการ release เงินที่แม่นยำแล้วก็ต้องเร็ว อย่างคนเนี่ยไปประท้วงที่กระทรวงการคลังบอกว่าไอ้5,000
อืม
บาท ฉันควรจะได้รับเงินดันไม่ได้รับเงินไอ้คนที่ไม่ควรได้ดันได้รับเงินเพราะเรายังใช้กระดาษกันอยู่ไงครับ
อืม
ต้องไปต่อคิวกันบนท้องถนนเสี่ยงติดโรคเพิ่มอีกแถมปล่อยผิดพลาดอีกเหตุผลว่าทำไมรัฐบาลต้องอุ้ม SME ก็เพราะว่า SME เป็นการจ้างงานทั้งหมด 90% ของประเทศของเราครับ มันเป็น supply chain แล้วถ้าตัวไหนล้มตายไปก่อนเนี่ย
อืม
มันชะงักทันทีเลย เหมือนจิ๊กซอว์นี่มันหลุดไป มันไม่สามารถต่อกันเป็นชิ้นได้
อือฮึ
มันต้องให้ทุกคนเนี่ยมีชีวิตอยู่ให้หมด
ครับ
จนกระทั่งเราหาวัคซีนเจอ แต่อีกภายในไม่กี่เดือนข้างหน้าครับ มันจะหมดลมหายใจกันละ SME ที่เก็บเงิน saving มา
อืม
เพราะเขาไม่ได้ เตรียมตัวเลย คือความจริงธุรกิจเขากำไรทุกเดือน เขาไม่ได้ความผิดของเขา แต่ปรากฏว่าพอเกิดโรคโควิดปุ๊บรัฐบาลได้ประกาศ shutdown นะครับ
อืม
พอประกาศ shutdown ปุ๊บไอ้ธุรกิจที่มันกำไรของเขาอยู่ดีๆเนี่ย ปรากฏว่าขาดทุน วันรุ่งขึ้นเลยอย่างเงี้ย โดยที่ไม่มีเวลาปรับตัว เขาก็ต้องไล่พนักงานออก ซึ่งพนักงานพวกนี้ต่างกับปี 2008 เป็นพนักงานที่ทำงานอยู่ในบาร์ อยู่ในร้านอาหาร อยู่ในโรงแรม ต้องเลี้ยงเขาไว้ก่อน
อืม
ถ้าเขาตายไปเมื่อไหร่เนี่ย มันอาจจะเกิด structural economic problem ทันทีเลยก็ได้ เพราะว่ามันต้องเริ่มจากศูนย์นะครับ เริ่มเปิดบริษัทใหม่
อืม
เริ่
อ่าฮะ
มจากศูนย์ มันอาจจะเป็น depression เลยก็ได้ เป็น 10 ปี อาจจะไม่ใช่แค่ recession ละ 6 เดือนถึง 18 เดือน
อืม และ
มันอยู่ที่การกระทำของรัฐบาลเลยครับว่าถ้ารัฐบาล คือคนส่วนใหญ่จะคิดว่าต้องออกเงินมันเยอะถึงกระตุ้นเศรษฐกิจ มันไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ ถ้าสมมติออกมาเยอะ สมมติออกเป็น 10 trillion เลย แต่ถ้าออกภายในอีก
อืม
6 เดือนเพิ่งออก ปรากฏว่า SME คือหมดลมหายใจกันตั้งแต่ 2 เดือนที่ผ่านมา
อืมใช่
ไปเรียบร้อยแล้ว มันเอาเงินออกมาก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่ามันต้อง rebuild ไอ้คำว่า rebuild เนี่ยมัน costly มันแพงมาก
ใช่ ครับ
ต้องให้เขาเนี่ย ไอมีลมหายใจไปต่อก่อนต้องเร็ว แต่เราไม่มีเทคโนโลยีไงครับ มันไม่ใช่เหมือนตอนปี 2008 ที่ยื่นเช็ค 25 ใบโอเค คุณไปต่อได้ละ อันนั้นแหละมันง่าย แต่จะ bail ยังไง SME 90% ของประเทศ ซึ่งมันต้องใช้
อืม
Digital Currency นะครับ อย่างที่จีนเนี่ยเขาพิสูจน์มาแล้วครับ
อืม
มันมีบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า MyBank นะครับ MyBank เนี่ยเปิดมาตอนปี 2014 ตอนนี้เขามีลูกค้าทั้งหมด 100 ล้านคน ซึ่งสเกลคือใหญ่กว่าเมืองไทยเรียบร้อยแล้วครับ เมืองไทยมีแค่ 70 ล้านคน แบงก์นี้แบงก์อยู่ในจีนเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี
อืม
2014 มีลูกค้าทั้งหมด 100 ล้านคน และสิ่งที่เขาทำก็คือเขาสามารถปล่อยกู้เนี่ยใน 100 ล้านคนเนี่ย ด้วยใช้เวลาแค่ 3 วินาทีนะครับ ใช้พนักงานทั้งหมด 0 คนในการ
อืม
analyze ความเสี่ยง นี่เสียแค่ 1.7% นะครับ เพราะเขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า
อืม
Big Data ในการเก็บข้อมูลทุกอย่าง AI Artificial Intelligence AI ในการ analyze ความเสี่ยง แล้วก็ release เงินเป็นดิจิทัลทั้งหมดเลย นะครับ
ครับ
ลองคิดดูว่าไอ้5,000 บาท หรือไอ้ SME ตอนนี้ที่รัฐบาลต้องช่วยเนี่ย ถ้าเราใช้ digital currency แล้วเนี่ย รัฐบาลแค่ขยับแค่นิ้วโป้งแค่นิดเดียว swipe เงินไปถึง 5,000 บาท
อืม
ไปถึงคนที่ควรจะได้รับเงินจริงๆ ไอ้คนที่ไม่ควรได้ก็ไม่ต้องได้
อืม
หรือตอนนี้รัฐบาลตอนนี้หรือแบงก์ชาติเนี่ยถามว่ากู้ soft loan มาแล้วเนี่ย อยากจะช่วยอุ้ม SME เขาทำยังไงได้เขาก็ต้องพึ่งแบงก์พาณิชย์ นะครับ แบงก์เอกชนทั้งหลายเพื่อที่จะเข้าถึง SME ซึ่งแบงก์เอกชนคือช้าครับกว่าจะมานั่งทำ
อืม
due diligence study บริษัท 2-3 เดือนคงหมดลมหายใจกันก่อน ปรากฏเมืองไทยเลือกที่จะปิดตาข้างหนึ่งเพื่อแลกกับความเร็ว
อืม
นะครับให้คนส่วนใหญ่ได้รับเงินเพื่อที่จะอยู่รอด ยังมีอาจจะปิดตาข้างหนึ่งปล่อยเสียบ้าง เพราะมันใช้เวลาเหมือนเดิมไม่ได้แล้วครับ2-3 เดือนในการพิจารณา ตัวกลางในการ release fund เนี่ย happy เลย เพราะว่าตอนนี้ไม่ต้องมาทำ due diligence เยอะแล้ว ต้องเร่งกับความเร็วอย่างเดียว เพื่อแลกกับให้คนส่วนใหญ่อยู่รอด
อืม
SME ของเราเนี่ยอยู่รอด พอเขาได้รับเงินปุ๊บเขาแค่ยกหูโทรศัพท์ เรียกพนักงานคนเก่าของเขากลับมาทำ position เดิมไอ้6-7 ล้านคนที่ตกงานไป
อืม อืม
มันก็สามารถไปต่อได้ เพราะที่แตกต่างคือมันไม่ได้แย่เหมือนตอน The Great Depression ตอนนั้นนี่โอ้โหทำสงครามคือ airport ถูกทำลายตึกโดน bomb ทิ้ง อันเนี้ย structural economic problem เพราะมันต้อง
อืม
rebuild แต่ปัจจุบันนี้
ครับ
airport ก็อยู่ปกติ มันแค่ under
อืม
capacity แค่นั้นเองที่เราไม่ได้ใช้มันเต็มศักยภาพแค่นั้นเอง มันยังไม่มีอะไรถูกทำลาย
อืม
มันแค่ชะงักไปชั่วคราว เพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงดูคนส่วนใหญ่ให้รอดได้เนี่ย จนกว่าเราจะหาวัคซีนเจอ ซึ่งตอนนี้มันก็มีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามา
อืม
communication เข้ามาเนี่ย มันอาจจะใช้เวลาเร็วกว่ายุคที่แล้วก็ได้นะครับในการหาวัคซีน โรคโควิดเนี่ยเจอได้
ครับ
เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากเลยที่รัฐบาลจะต้องเริ่มเข้ามาศึกษา นะครับ แม้แต่กระทั่งวงการการเงิน เทคโนโลยีเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยทำงานให้มันแม่นยำมันก็เร็วขึ้น นะออกมามากไม่พอ อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม รัฐบาลเนี่ยปริ้นเงินออกมา 2-3 trillion ดอลลาร์มันก็ยังไม่ work ก็เพราะว่ามันไม่ accurate แล้วก็ไม่เร็วพอ
อืม
ถูกไหมครับ ถ้าความจริงอาจจะไม่ต้องใช้ 2-3 trillion ก็ได้ อาจจะเป็นแค่1 trillion ก็ได้ ถ้าเราปล่อยแบบแม่นยำแล้วก็เร็วพอไปถึงคือเกาถูกที่ครับ
อืม
มันไม่ควรจะปล่อยเยอะๆแล้วเกาผิดมันก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีนะครับมันก็ไม่ได้ผล นะครับ เราต้องใช้เทคโนโลยีตรงนี้เข้ามาช่วย
คือที่เราคุยกันถึงเรื่องการอัดฉีดเงินอย่างไทยเองก็ยังถือว่านโยบายการเงินยังเข้มแข็งกว่าประเทศอื่นเนาะอย่างอเมริกาเนี่ยหนี้ต่อ GDP เนี่ยสูงกระฉูดไปแล้วครับทะลุเพดานนะครับซึ่งไทยเองเนี่ยก็มีพรกกู้เงินเหมือนกันอยู่ในสัดส่วนที่เริ่มตึงแหละนะครับคือใช้เงินอนาคตทั้งนั้นนะดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราแบกภาระเรื่องหนี้อนาคตไปนะครับดังนั้นถ้าเราไม่สร้าง productivity เนี่ยซึ่งการแจกเงินครั้งนี้เราเป็นการแจกเงินเพื่ออุ้มเนาะเพื่อพยุงไม่ให้ธุรกิจล้มเพื่อไม่ให้มันต้องมารีวิวกันใหม่แต่ในด้านของ productivity จริงๆเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นต้องก็เลยจะบอกว่าถ้ามันเปลี่ยนโครงสร้างนั้นการเงินโครงสร้างของระบบการเงินมันก็จะทำให้การใช้เงินน้อยแต่มันเพิ่ม productivity ได้มากกว่าซึ่งนี้ก็น่าสนใจนะครับ
ซึ่งเมืองไทยเนี่ยอย่างที่บอกว่า debt to GDP ratio ก็ถือว่าค่อนข้างดีกว่าประเทศอื่น อเมริกา ยุโรป หลาย ๆ ประเทศ ตั้งแต่ปี 1997 แบงก์ชาติก็ conservative มาก ๆ เลยหลังจากที่เกิด
อืม
Asian crisis ที่เกิดที่บ้านเราเป็นประเทศแรกที่เริ่มเลยครับ Asian crisis แบงก์ชาติก็ conservative ซึ่งถือว่าตอนนี้กลายเป็นเรื่องดี
ครับ
เพราะว่าเราสามารถที่จะเมื่อ debt to GDP ratio มันไม่ได้สูงกว่าประเทศอื่น เพราะว่าเมืองไทยสามารถกู้ IMF มาได้ แล้ว เพื่อที่จะมาอุ้ม SME ส่วนใหญ่ นะครับ แต่ถึงแม้ว่าอุ้มไปแล้วมันเป็นการแค่ส่วนตัวนะครับผมมองว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้อุ้มไปเนี่ยแต่ productivity มันยังไม่ได้ขนาดนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็น waste หรือเปล่า ส่วนตัวผมมองว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นของทุกบริษัทในเมืองไทยอยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วเพราะว่าอะไรเพราะเราจ่าย 20%ภาษีทุกปี นะครับ
อืม
แล้วลองคิดดูว่าเขามีอยู่2 option นะครับ option แรกคือปล่อยให้ล้มตายไป นะครับเขาเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทต่างๆ แล้วปล่อยให้บริษัทนี้ล้มตายไป ปรากฏว่า Debt to GDP ratio ก็เท่าเดิม ยังติดหนี้เหมือนเดิม
อืม
แต่อำนาจในการเก็บเงินน้อยลงแล้วเพราะว่าคนทำเงินให้เขาเนี่ยล้มตายไปละส่วนหนึ่ง
ครับ
กับอีกอันหนึ่งคือกู้มาก่อน debt to GDP ratio มากขึ้นเป็นนิดนึง แต่คนส่วนใหญ่บริษัทส่วนใหญ่ยังอยู่รอด แล้วเขาต้องจ่ายภาษีทุกปี 20%ให้กับรัฐบาล
อืม
แล้วสุดท้ายเขาก็เอาเงินตรงนี้ไปปลดหนี้ลด debt to GDP ratio ได้ทีหลัง ซึ่งถึงแม้ว่ามันอาจจะผมมองว่ามันอาจจะเป็นโอเค loss of productivity ในระยะสั้น แต่มันเป็นการเลี้ยงชีวิตของเครื่องจักรในการทำงานทำเงินให้กับรัฐบาล ให้มีชีวิตรอดกันจน อย่างน้อยสุดท้ายทยอยจ่าย 20%ของ GDP ของกำไรทุกปีเนี่ยมาแล้วรัฐบาลก็ไปจ่ายลด debt to GDP ratio ได้ทีหลัง ซึ่งผมมองว่ามันยังส่วนตัวนะครับผมคิดว่ายังไงก็ต้องควรที่จะอุ้ม SME
อืม
ไม่ให้เกิด การชะงักใน supply chain นะครับเพราะเรามันเป็น
ครับ
90% ของประเทศเรา แต่ถ้าจะดีกว่านั้นเนี่ยคือ ถ้าเรามีเทคโนโลยีมาช่วยเนี่ย มันจะได้ปล่อยแล้วก็ผิดพลาดน้อยลงไอ้ waste ที่เราบอกเนี่ยมันจะได้ไม่ใหญ่เกินไป มันจะได้แม่นยำมากขึ้นแล้วก็มีความรวดเร็ว บางทีอาจจะไม่ต้องกู้มากเท่ากับที่เราคิดก็ได้ เพราะเราปล่อยด้วยความเร็วแล้วก็แม่นยำ
อืม
นะ
ครับการตกงานเนี่ยของทั้งโลกเนี่ยมันก็ <laughs> เป็นเรื่องที่สูงมากเลยนะคือเนี่ยผมเคยได้ยินเรื่องของปี 1930 นะที่เป็น The Great Depression เนี่ยครับการตกงานคนประมาณ 25%มั้ง1ใน4ของคนเดินถนนเนี่ยตกงานนะครับแต่มาวันนี้เนี่ยก็ประมาณ15-17%มั้งในอเมริกานะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่าเฮ้ยถ้าคนปล่อยให้ล้มเนี่ยมันกระทบเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเงินฝืดด้วยแล้วก็เรื่องของประชาชนหรือเรื่องของปัญหาสังคมด้วยตอนเกิด Great Depression คนตกงานเยอะนะครับนั้นก็มีเรื่องของการโจรนะครับความอาชญากรรมเกิดขึ้นมากมายซึ่งในนี้มันก็จะลามไปถึงการประท้วงหรือการทำแบบเราเห็นอยู่การล้มล้างอำนาจต่างๆที่เกิดขึ้นในหลายประเทศนะฮะนั้นผมเชื่อว่ารัฐบาลเองก็คงไม่ชอบเนาะคือเงินเฟ้อที่บอกว่าการอัดฉีดเงินอย่างมหาศาลเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ดีนะครับแต่มันก็ถ้าเทียบกับเงินฝืดหรือว่า The Great Depression เนี่ยมันดีกว่าเยอะเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า ภาพที่เขาเห็นงั้นทั้งโลกนะเขาเลือกทางนี้แหละเงินพิมพ์เงินอัดฉีดเพื่ออุ้ม SME ที่คุณท็อปบอกเพราะว่าถ้าอุ้มแล้วจริงอยู่มีภาระมากขึ้นในอนาคตก็จริงแต่ว่ามันก็ยังพอจ่ายได้นะครับแต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นคือว่าคุณต้องแบกหนี้ภาระมหาศาลโดยที่คุณต้อง ทำยังไงให้ productivity คุณมีอยู่มันได้เติบโตขึ้นมาด้วยนะครับ